ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับบทเพลงที่เล่าขานถึงชีวิตจริงที่ผ่านมา กับเรื่องราวดราม่าที่ประสบพบเจอ ปลายปากกาของคุณพ่อโจยมนินทร์ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด น้ำตาอีหลาน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจ บ่ดี ให้แน่แต่มี FC พอได้ลีได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน หักหนูให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลีไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำสมัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า สวัสดีค่ะ น้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ ฝากไปลุงความบ้านเป็นบ้านความกระทางกันแล้วกันค่ะ ฮักน้อยๆแต่ ขออีกหักโดนๆเด้อค่ะ อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น ฝากจากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งลีให้ ลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเว ที ฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัย16 ปี ขอโอกาสลุงฟ้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้าขอโอกาสลุงฟ้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสงแสง แสง แสงตะเวนจ้า สารต่อผลงานเพลงฮักล่าที่พาแต้มกันละกันค่ะ แสงตะเวนจ้าน้องยืนกันน้ำตาโลกเงา รับมือไม่สุดเหงา หากเขาบอกคือเก่าแล้ว ไอ้ควงเขามาเยื้อเลี้ยงท่าถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยเบื่อใจยานบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดว่า หาแต้มบอกลาหา กัน อย่าย้อนฟอนซอยกันค่ะพี่น้องช่วงนี้เอาใจสายหมอด้านหน้าเวทีก่อนกันละกันนะคะเด้อ ขอเสียงทีมงานขอบตาดำด้วยค่ะ ฟอนอ่อนๆพี่น้องฟอนอ่อนๆ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเอวา สาวคงเจียมเมื่อนี้คนรักลายืนเทิงผาพัดแหงลาลอยมีไว้จอยบ่สมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิฮักแต่ภาพเขียนสีบ่ล้มหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทางขอบพระคุณนะคะ ยืนคอยท่าวิวหิมพาแสงขึ้นยามเด่นเห็นยาปวดราวมันเจ้าอยู่ใจนัดน้องไว้มีไม้ของแขนเอิ้นมาแฟนวันกันลังลาคนมาทาน้ำตาอย่าลังห้องที่ลงผสมน้องหาเพลง ตาวันแดงโหราปันใหม่ ผ้าแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักหายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มหาเห็นไหมมักหน้าง่ายเถอะนอใจชายหมดความหมายคือหมอกคือแสงความหาก่อนแหงมันลาลอยทั้งใจภาพเพียงสี3,000 ปีบ่เลือนหายแต่ใจป้อนบ่ทันโดนกับเปลี่ยนไปบางวิวของกันลาวไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวเจ้าพี่น้องเจ้า ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงลานความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ลมหัวมันกวาดเจ้าเจ้าดาวหัวเต็มสิกันเป็นคนบักตะละให้โลกมันหัวยืนเคียงคู่เซลฟี่วันช้ำใจจะดำจังทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย ไปกันต่อในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะเอาใจสายหมอด้านหน้าเวทีก่อนกันละกันนะคะเด้อขอบพระคุณทีมด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เสียแรงที่น้องไม่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานวลผ่อนหมอนข้างหวังเคยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบพะเนียงแล้วจึงไม่มาน้องนั่งเอามือคำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกาคนต่ำน้อยวาสนา คนต่ำละน้อยวาสนามันเจ็บอุราบรักเขาข้างเดียวเดียวบางเงาของตัวในแวนแฟนจะแม่ทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นยังบ่แต่ง คอยสะแลงเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายดูใครจะชูที่ก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้าคันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิเฉยผู้ถูกเยยมันนายเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้ตัวขอก็ยังห้าม ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ อีกรอบแล้วกันค่ะ เลี้ยวมองหน้าคุณก่อนได้แฟนแฟนจะแฟนทำไมไม่มา เอามาขอแล้วเป็นยังบ่เต้นคอยโซแลกเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายดูใครจะชูชีก่ออีกรอบ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายหันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้าคันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าพอแล้วมีเฉยหัวดูกเยยมันได้เอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สัวขอก็ยังห่าง ไปกันต่อก็แล้วกันค่ะพิเศษพิเศษผู้สาวด้านหน้าเวทีก่อนกันละกันนะคะเด้อ ขอเสียงนางฟ้าดังๆเนี่ยค่ะ ขอบพระคุณที่ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ตะเวนห้วนสีตกดินนกกาบอยบินสู่โรงรังแต่ซุ่มเฮาจอบสิออกจากหัง รวมแกงเฮาต่างไปเที่ยวเซินเซินเซินไทยบ้านเอิญว่าแกงนางฟ้า ป้าแป้งแต่งหน้าพอกระเทินไล่โซเช็คอินละออกเซินกับพ่อเหล่านอเพิ่นให้โซคักแกงนางฟ้า ชายาผู้บ่าวเอิญอาแก็บจันของคนมองคนเพิ่นของคนในเอิญมานางฟ้า มาหล่อหลักเรางับงับเอาไส้หลักเรางับงับนางฟ้าหลักแลบเบอร์เล่นเด่นแสงสีเสื้อคือเขาว่าละเนอ อันว่าไฟแสงสีเป็นผีหรือเป็นคนมาพวกเฮาแกงนางฟ้ามือนี้นาสิพา มวนเด้านาหารอยู่หนหวนบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอเพลงเราเอาเมาหัวซัก เอกลักษณ์ของแกงนางฟ้าหาแป้งอกลบเอาตั้งแต่หน้าเลี้ยวบังคอบังคาคือเล่ดำคักแน่เลี้ยวบังคอบังคาคือเล่ดำคักแน่เพราะค่ะ อ้าวอันนี้พอแต่ได้ยินเสียงหมอลำแล้วก็เป็นบานใจบานเดินหูพึ่งแว่แว่มาเมสูเริ่มแกงนางฟ้าสิเป็นโฉบโดดดงดงหลักดินดาวดาวใส่ผู้บ่าวให้บ้านให้บ้านให้เพิ่นแนมแนมมาแล้วก็เลยเป็นแหลกลายผู้ไล่สวนแล้วก็แม่นานหมู่พวกมามวนน้ำกันเดนะโนพี่น้องเอ้ยเงยละเงยเงยละเงยเด้อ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  ขอบพระคุณนะคะเอาปอนอนพี่น้องปอนอน เฮียเฮียเฮีย เตรียมตัวนะคะสาวๆเตรียมตัวค่ะ one two three four โยกเด้อผู้สาวโยกเด้อ ขอบพระคุณค่ะ แกงนางฟ้า เจอยาผู้บ่าวเอิญอาแคบฉันบอกมอบของเพิ่นให้เอิญว่านางฟ้า มาแล้วละกระดองแอบแอบผู้ชายกระดองกับกับนางฟ้าก็เรียกผู้คือได้แท้ได้แสงซื่อคือเขาว่าละเฮอ อันมาไฟแสงสีผู้พี่ให้เป็นคน พวกเราแกงนางฟ้า มือนี่นา สิพามวนเจ้านาหารอยู่หนหวนบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอเพลงเราเอามาหัวตาเป็นเอกลักษณ์ของแกงนางฟ้า ถ้าเป็นอกลบเอาตั้งแต่หน้าเลี้ยวบังคอบังคาคือเล่ดำพักแน่เลี้ยวบังคอบังคาคือเล่ดำพักแน่อีกรอบมา อ้าวฮานี่พอแต่ได้ยินเสียงหมอลำแล้วก็แม่นบาดใจบรรดาหูพึ่งแผ่แว่มาแม่สู่รวมแกงนางฟ้าสิเป็นโฉบโดดดงดงหลักดินดาวดาวใส่ผู้เบาให้บ้านให้บ้านให้เพิ่นแนมแนมมาแล้วแลไปแหลกลายผู้ไล่สวนแล้วก็แม่นานหมู่พวกมามวนน้ำกันเดละนอพี่น้องเอ้ยเงยละเงยเงยละเงยเด้อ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  ขอบพระคุณนะคะ ลำลำรวยๆสุขสุขคนกันแล้วกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ลำเพื่อนมาลำเพื่อนมาหนึ่งเขาให้พ่อแน่หนึ่งเขาให้พ่อแน่มาลูกๆมาเลยเฮ้เฮ้ คือเป็นมือเป็นเวลาใครบอกเห็นและสาบจังลูกสาวเอาไปนั่งเล่นแต่ติ๊กตอกใส่ไปหนึ่งเขาก็ตอบว่าสิหนึ่งดอกจักเป็นอยากแสงดอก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 ลูกสาวฉีกรานเด็กน้อยฉีกคานฉีกคานบอกว่าใครได้
วัยรุ่นยุคใหม่ต้องตามสมัยให้ทันก็กระแสรายวันตามฟีดติ๊กตอกที่พ่อบอกเอาใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกมีแต่สับบักกอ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 กบอกเข้าใจวัยรุ่น
ค่อยสูดชะเด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ อีพ่อขอไลลา ไปถึงเขาให้พ่อผ่อน
ว่าที่ดาติ๊กตอกขอเวลาสักหน่อยพ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
เอาไปถึงเขาสากรแล้วจะมานอนเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สิมีวายไฟก็ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตุย ไปหนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝันที่เล่นติ๊กตอกบ่แม่นแค่เล่นไปวันวันอยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะสบายลูกอัดคลิปนี้จนเสร็จตอนไหน แล้วลูกสิไป
ไปดึงเขาให้พ่อแน่ จับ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  ขอบคุณพ่ออาชีตะนะจ๊ะ ค่อยศูนย์ชะเด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ อีพ่อขอไลลา ไปถึงเขาให้พ่อผ่อน
ว่าที่ดาติ๊กตอกขอเวลาสักก่อนอีพ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
เอาไปถึงเขาสากอนแล้วจะมาละนอนละเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นม
นี่บ่ติดตอนนี้สิบินบายไปก็ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปหนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋
เฮ้ยเฮ้ย
ยพ่อจ๋า
เฮ้ย
ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่น TikTok ว่าแม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อ TikTok สานฝันสักวันเราจะสบาย ลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
ไปดึงเขาให้พอ
ให้พ่อ เด้อ
เด็กหน่อยชูมือนี่เป็นน้ำกันเบิด เพราะว่าสิผู้หน่อยผู้ใหญ่ เล่นตั้งแต่ TikTok ยากตั้งแต่เฟซบุ๊กเล่นตั้งแต่โซเชียล พอบอกว่าคอยได้ชูมือนี่ ลูกผู้เจ้าก็คือลูกไข่ว่าพี่น้อง
พ่อเยี่ยมแน่ เสียงประมือสวยๆค่ะ พ่อโจยิ้มแน่จ้า อย่าสุจมหลายจ้า
เด็กหน่อยซูมือนี่บอกบ่ค่อยใส่ฟังความปานใด
เอามันโลกสมัยใหม่โลกโซเชียล
ยากตั้งแต่น้ำ TikTok
เอาประชาสัมพันธ์นี่จังบ่ยาก TikTok
จะไม่หยังล่ะ
นี่แล้ว
นับเราบ่อันถือเขามาหันเด้
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
นี่ยอดที่หัวหน้าโจพร้อมทีมงานออกไปหาพี่น้อง
12,175 สตางค์สวดๆครับ
12,100 กับอีก75 สตางค์ครับ
เดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่คณะกรรมการเพิ่นก็สิไปนะครับรับมอบหลังเวทีเนาะวันนี้ขอบคุณสสน้ำดีจากปทุมรัฐนะครับท่านบิ๊กชัชวานเนาะสส วัยรุ่นน้ำดีรุ่นใหม่เข้าสภานะครับเอาโอ้นั่นโอ้นั่นโอ้ลำเพลินโอ้ยนั่น
โอ้ยมาคือว่าคือพญายเง่าแต่บูล่ะ
นั่น
อ้าวโอ้เอ้โอ้ย
โอ้นั่นโอ้ติบ
นะคะ
มื้อนี้น้องโซเฟียกับมาลูกหลานพี่น้องร้อยเอ็ดนะครับศิลปิน ลำเพิดอินดี้เรคคอร์ดนะครับศิลปินเด็กเลี้ยงไว้แต่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง สัวเป็นสาวมากอะโอ้ยบ่ธรรมดาเด้นี่ เอาผู้ใดในเบื้องคลิปแรกนะครับที่อุ๋งอิงมาสมัครกับแม่หลังห้านนะครับ
อนุญาตนะคะ
ในเมืองบ่ ใช่ในเมืองอีหลีอุ๋งอิงมาสมัครมันใส่เสื้อสีหยังเอา ปาด FC กางเกงสีหยังเอา พ่อโจใส่กางเกงในสีหยังเอา โอ้ยแสดงว่าพ่อเมน FC ตัวแท้สันโอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
18 ล้านวิวในตอนนี้ครับจากวันนั้นถึงวันนี้ครับกับเรื่องราวของสาวน้อยวัยมหัศจรรย์นะครับ ตอนนี้กำลังสร้างบ้านใหม่บ้านหลังราคาเกือบ3 ล้านบาทนะครับใกล้สิเสร็จแล้วด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วย FC พี่ๆน้องๆนะครับจากพ่อแม่ลุงป้านาอาครับจนมาเป็นผลงานเพลงนี้ครับหอบฝัน มาหลังห้านครับ
ฝากอีกหนึ่งซิงเกิลผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะเด้อหนึ่งผลงานเพลงช้าๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในเด้อค่ะเด้อ
นี่ ลำเพลิน กามา พูดแล้วบกเมื่อ FC พ่อพูดแล้ว ลูกไก่ตีเนาะลูกไก่ตี สิเป็นแนวอื่นบ่ได้
เด็กตาดำๆก่อนวุฒิม.3 จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแก้พุทธม.3ยังน้ำเสียงใจที่ มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บปากเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง ขอเป่าความฝัน มาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้ว่าหน้าวง ดีใจ พอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่
เก่งคือล้างถ้วยล้างสา
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เด็กน้อยวัย16 ปีครับหอบความฝัน มากับแม่มาสมัครราคา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
ลองได้ซอยกันลองได้ค่ะเด้อ อีกรอบแล้วกันค่ะ ขอเบาความฝันมาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่ ผู้หัวหน้าวง ดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำ
ถวยลางสา
บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตาลุงตา เพิ่นใส่เชียร์ลาสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำเสียงปรบมือสวยๆอีกเยอะก็แล้วกันค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง หัวหน้าวงรอบ่ลูก
พี่น้องว่ารอปะค่ะ
รอบ่ ง่วกับท่องสิแจกมือปิดวงมาแจกขึ้นนี่ซะบ่วะ ว่าถือใจนะ วันเสาร์ที่15นะครับปิดฤดูกาลสาวน้อยเวียนแพงพี่น้องต้องไปครับวันนั้นนะครับรถแห่2คันรถแห่สาวน้อยครับรวมไปถึงระบบเสียง2ชุดไฟบีม50ตัวนะครับเพราะวันนั้นเราไปร่วมอวยพรวันเกิดพ่อโจย้อนหลังครับอุ๋งอิ๋งย้อนหลัง
ค่ะ
นะครับเสาร์ที่15มือนั่นพี่น้องมาจากทั่วสารทิศนะครับสอดแจ้งจังปังเรียนไปฮอด7 โมงเช้ากันไปเลยไปเก็บภาพความทรงจำน้ำกันดีๆไปบ่พี่น้องไปบ่ปิดฤดูกาลสาวน้อยไปบ่ นี่หลายคนว่าจองรถ หกล้อไปเรียบร้อยสิไปแก้วง่วงคักๆล่ะพะนะเพิ่นว่าไปรุ่นท่องได้ท่องแล้วมาคล้องใส่ง่วอีกบ่นี่ ผู้ใดไปบ่ได้ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงครับรับชมในออนไลน์นะครับบัตร159 บาทรุ่นง่วตัวหนึ่งเงาะท่องออนไลน์แล้วก็ท่องอีก5 เซนเนาะ
แมนค่ะ
นะครับฝากพี่น้องไว้วันนี้ขอบคุณไปยังนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านนายกเนาะเจ้าของสถานที่ท่านผอ.โรงเรียนแล้วก็นะครับผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่บ้านนะครับว่าจะเป็นท่านนะครับผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านทุกๆนะครับร่วมกันนำนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่โจนำผู้ใหญ่บ้านโจบ้านหนองแค้นเซี่ยวกันเซี่ยว
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พอเซี่ยวนะครับเอ้าพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มื้ออื่นเช้าก็สิบินขึ้นที่บินขึ้นไปน้ำพ่อโจไปเบิร์กพอยต์